พบปะลุงโค้ชวันนี้ครับ จะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงลงพุงครับ คนส่วนใหญ่ครับ 90% หรือว่ามากกว่าด้วยซ้ำไปครับ ทุกคนแทบจะลงพุงหมดทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุครับว่าทำไมเราถึงลงพุงครับ เพราะว่า เรารับแป้งเข้าไปต่อมื้อเกินครับ เรารับ เครื่องดื่มหวานๆที่มีน้ำตาลสูง ต่อครั้งที่ร่างกายใช้ เข้าไปเกินครับ แล้วก็ผลไม้ที่มีน้ำตาล สูงเข้าไป เกิน ร่างกายก็เลยเก็บไปเป็นไขมันใต้ผิวหนังครับ นั่นคือที่มาของการลงพุงครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ครับ ถ้าใคร นะครับ ไม่อยากให้พุงใหญ่ขึ้น ก็ต้องไปดูนะครับว่า แป้งที่เราทานได้ต่อมื้อ เท่าไหร่ กี่กรัม คาร์โบไฮเดรตกี่กรัมนะครับ และก็เครื่องดื่มที่มี น้ำตาล ที่มีความหวานมากๆ ก็ควรจะเลี่ยงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงๆ ที่มีกลูโคสที่มีแลคโตส สูงๆ ก็ ควรจะเลี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงนี้ได้ มันก็จะไม่โตขึ้น มันจะไม่ใหญ่ขึ้นครับ แต่ทำไงให้มันเล็กลงครับ ให้พุงเล็กลงครับ ก็คือต้อง burn เอาไขมันใต้ผิวหนังออกครับ เดิน burn HIIT หรือว่าเดินช้าสลับเร็ว หรือว่า เดินช้าสลับวิ่งเหยาะๆก็ได้นะครับ ให้ heart rate อยู่ในโซนที่ร่างกาย ไปเอาไขมันใต้ผิวหนังมาใช้เป็นพลังงานออกไป นั่นคือจะทำให้พุงยุบลงนะครับ และอย่าลืมครับ เวลา เราทานนะครับ มันจะสะสมเป็นเวลามายาวนานหลายปีโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ทานเกินได้ก็ต้องเอาออกเป็นนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้พุงใหญ่ขึ้นก็ต้องทานแต่พอดี แล้วก็รู้จัก burn ออกจะได้เล็กลงด้วยนะครับ และพุงจะได้หายไปครับ พุงใหญ่พุงยื่นไขมันหน้าท้องเยอะเป็นที่มาของโรคความดันครับ เป็นโรคเบาหวานนะครับ เป็น หลายๆโรคที่จะตามมาภายหลังนะครับ รวมไปถึง โรคที่เกี่ยวกับกรดยูริกสูง หรือว่าอาจจะปวดตามข้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนนะครับ ให้กลับไปดูที่อาหารที่เราทานครับ แป้งที่ทานน้ำตาลที่เกิน ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ความหวานต่างๆนะครับ ที่มันเกินครับ ฝากไปดูให้พอดี แล้วพุงเราจะไม่ใหญ่ขึ้น และโรคภัยต่างๆ จะได้ไม่ตามมานะครับ และนี่คือพบปะลุงโค้ชครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยครับ เราจะเอา คำถามนะครับ ที่ทุกคนอยากรู้ มาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ทำให้ทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนเอาไปแชร์ แล้วก็กดไลค์ฝากติดตามด้วยครับ